สวัสดีครับพบกับ ohho ตัวละสิบครับวันนี้เรามางาน Lambretta and Friends ครับเราขอเปิดคลิปเลยวันนี้เรามาก่อนหนึ่งวันครับเนื่องจากว่าเราอยากมาพักผ่อนที่นี่กันครับก็มาถึงออกมาจากบ้านตอนสายๆครับมาถึงนี่ช่วง เย็นๆครับก็ห้าโมงเย็นครับมาถึงก็เหมือนเดิมครับ ทำ ทำอะไรก็ไม่รู้คนเดียวนะครับไปนู่นใส่นี่นะครับ ก็ครับทุกเรื่องราวครับผมจะไม่บอกว่าผมมีเซอร์ไพรส์อะไรครับ เพราะผมก็มีเหมือนกันเฮี้ยด้วยเรื่องเรื่องอะ โคตรร้ายแรงอ่ะเฮียมันไม่น่าเกิดขึ้นจริงๆ เดี๋ยวนี้บรรยากาศครับสำหรับภูอิงทานที่เราพักวันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปงาน Lambretta and Friends ครับก็ สุดยอดมากคนละแปดสิบบาท
ใช่แล้ว
แจ๋ว นู่นครับภูอิงทาน ไปกินข้าวก่อนกินข้าวก่อน
Three hours later.
เฮ้ยทำอะไรกันอะ
เนี่ย
ไอ้สัตว์ก็ทำให้ยัง
ห้ามแข่งกันนะครับ ยังไงขอสองเรื่องนี้แค่นั้นเองแล้วก็ขี่เป็นขบวนไปเอื้อ
ไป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 แลกของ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  เฮ้แลกเสื้อ นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เดี๋ยวโหไม่ใช่เน็ตกากมากแป๊บนึงนะ ค่ะด้านนี้ได้เลยนะพี่ ใช่ไหมจ๊ะ ด้านนี้ได้เลย
เสร็จแล้วเดี๋ยวเราเอาของไปเก็บก่อนนะ
ใช่
ร้อนเดี๋ยวค่อยมา
ตอนนี้ไม่ไหวแล้วซีดมาก
เดี๋ยวจะค่อยไปเตรียมไปนี่ตั้งแถวไปถ่ายรูปกับเขา ไป โหเต็มเลยอ่ะ
ประมาณนี้นะครับวันที่เราเปิดขายบัตร ทีนี้กติกา
อ่าลองใส่เสื้องานครับ สอง เอ็กซ์ แอล โอ้โหพอดีผมเลยอ่ะ ฮะ สอง เอ็กซ์ แอล สอง เอ็กซ์ แอล พอดีนะ
แต่ขอดูข้างหลังหน่อยซิมันเขียนว่าอะไร
เจ็ดสิบเจ็ดครับเจ็ดสิบเจ็ดปี Lambretta สวยสวยสวย
แล้วยังไงต่อคะ
ต่อด้วยนี่ครับ ข้างในครับ
อะไรอ่ะหนึ่งศูนย์สองสี่คืออะไรอ่ะ
สิบนิ้ว ก็คือล้อสิบนิ้วเหมือนชื่อช่องเรา ohho โตล้อสิบคือมาจากล้อสิบนิ้วครับ นี่คือสิบนิ้ว two stroke หนึ่งศูนย์สองสองจังหวะครับสี่เกียร์ครับ สิบนิ้วสองจังหวะสี่เกียร์ Lambretta สกูตเตอร์นั่นเอง ชื่อช่องเราถึงได้เป็น ohho โตล้อสิบครับโตล้อสิบล้อสิบมาจากคำว่าล้อสิบนิ้วครับ โตมากับล้อสิบนิ้วนั่นแหละ ทำกิจกรรมอยู่ที่แถวงานครับเป็น light on ออกมา light out ออกมา ก็มาถ่ายรูปกันเก็บบรรยากาศโอ้โห สวยสวยสวย จะดูหมาหมาก็ มามาเก็บแกะ
หมาซ่อนแผล
เออ
ครับขอบคุณครับ อยากได้ ผมติดตามอยู่ใน YouTube เหมือนกัน เหรอ ใช่ใช่ ohho โตล้อสิบรู้แต่นะนาปักเอยอะไรเอย
เราเข้ามาอยู่ในงานแล้วตอนนี้ โอ้โหนี่จอด เยอะมากครับ จอดแรมเยอะมาก ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในงานแล้ว จากตอนเย็นที่เราไป light out กันมานะครับ ก็เรามาอยู่ในงานแล้วครับตอนนี้ก็ไปดูบรรยากาศกันดีกว่าวันนี้ว่ามันมีอะไรบ้างนะ ไปดูรถสวยๆ ไปดูแรม Lambretta and friends ครับ แล้วก็เจอจะ make make friend ให้เยอะที่สุดก็จะทำได้แล้วกันอย่างนี้ดีกว่านะ ไปดูกันครับไป เออ เจอแล้วหมอเจอแล้วหมอ เอาละเมื่อกี้เรามาถึงตรงนี้แล้วครับ ตรงนี้ก็เป็น โซนที่ เขาจะบอกว่ารถแต่ละคันเนี่ยมีประวัติความเป็นมายังไง
ใช
แบบว่ารถคันนี้เป็นทะเบียนไทยเคยอยู่ที่ไหนมาก่อนเคยทำอะไรมาก่อนนะครับเป็นรถของใคร
่ เป็นรถของอากงอะไรอย่างเงี้ย
อะไรเงี้ยครับมีทุกคันเนี่ยมีประวัติทุกคันเลยเดี๋ยวเราไปดูกันผมคง ถ่ายให้หมดแล้วกันนะครับถ่ายให้บางคันที่มันแบบ เจ๋งๆกันเดี๋ยวถ่ายให้ดูครับว่ามีอะไรบ้างนะบางคันเป็นรถส่งแก๊สบางคันเคยอยู่ที่อากงเคยเคยขับจาก เหนือไปไปทำงานที่ขอนแก่นอะไรเงี้ยใช่แบบที่อ่านมาเมื่อกี้นะโหแบบมันเจ๋งมาก ไปไปดูกันไป สวัสดีครับ เป็นไง
พันหก
แป๊บเดียวพันหกไอ้เหี้ยเหมือนไปเหมือนไปงานคอนเสิร์ต
นี่นี่ยิ่งกว่าคอนเสิร์ตอีกนะเนี่ย
เออ โอเคดีออกตัวใหม่เป็นตัว sub tank เกือบกด บี จี เอ็ม แล้วตอนแรกอะ ลองโอเคดีดีกว่าโอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับผม ขอบคุณจะ โอเคครับวันนี้ก็ลากันไปก่อนครับกับ ohho โตล้อสิบครับก็มางาน Lambretta and Friends ครับมันเป็นงาน Lambretta and Friends จริงๆครับงานเพื่อคนแลมจริงๆครับแล้วก็งานเพื่อคนสกูตเตอร์เพื่อเจอพบปะเพื่อนฝูงนะครับก็งานดีมากครับ ต้องขอบคุณ LambrettaThailand ครับที่จัดงานดีๆแบบนี้ครับแล้วก็ detail ในงานดีมากครับรายละเอียดในงานดีมากมีการโชว์รถมีของแจกข้าวอร่อยก๋วยเตี๋ยวอร่อยมากครับก็ ขอบคุณครับที่จัดงานดีๆแบบนี้มาเพื่อชาว Lambretta นะครับก็โอเคเดี๋ยวเราไปกันก่อนครับกลับที่พักกันก่อนครับเดี๋ยวเดี๋ยวเจอคลิปหน้าครับกับ ohho โตล้อสิบครับยังไงก็อย่าลืมกด subscribe พวกเราด้วยนะครับขอบคุณครับ